เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ไอ ซี ที กับซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ใหม่นะคะ ก็ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงของการนับถอยหลังการเข้าสู่ช่วงของสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จริงๆปกติช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างคึกคักนะคุณผู้ฟังจะมีบรรยากาศของการเฉลิมฉลองนะคะ จะมีบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะมีความสุขมากๆในแต่ละปี แต่ปีนี้ค่อนข้างพิเศษหน่อยเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า จากที่เป็นข่าวกันเนี่ยแหละคุณผู้ฟังก็เป็นการระบาดรอบใหม่นะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความตื่นตกใจให้กับคนไทยประชาชนพอสมควร แต่เรื่องนี้จริงๆต้องรับข่าวกันอย่างมีสติแล้วก็ต้องตั้งสติกันให้ดีๆ มีการตั้งการ์ดกันอย่างมีสติคุณผู้ฟัง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวจนลนลานตกใจเดี๋ยวสถานการณ์มันจะยิ่งโกลาหลไปนะคะ ก็ต้องค่อยๆติดตามข่าวสารแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องออกไปข้างนอก แล้วก็รักษาระยะห่างทางสังคมเอาไว้ ล้างมือบ่อยๆค่ะ ถ้าเป็นไปได้ ปีนี้อาจจะต้องมาเคาน์ดาวน์ที่บ้านใครบ้านมันนะคะ ก็คงจะไม่สะดวกไปงานเคาน์ดาวน์เพราะดูจากท่าทางของสถานการณ์แล้วคุณผู้ฟังงานเคาน์ดาวน์ปีนี้อาจจะไม่จัดนะคะ ก็มีประกาศยกเลิกอยู่หลายที่เหมือนกัน ปีนี้ขอไม่เคาน์ดาวน์แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ขอล็อกดาวน์ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ สถานการณ์ยังต้องดำเนินต่อไปคุณผู้ฟังติดตามข่าวกันนะคะ อย่างมีสติเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราอยู่กับโควิดมาหนึ่งปีถ้วนเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเดือนหน้าขึ้นปีใหม่ จะยังอยู่กับเราอีกนานไหมนะ เพราะว่าดูจากยอดของผู้ติดเชื้อเอาทั่วโลกนะคุณผู้ฟังตอนนี้ยอดล่าสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านนะคะ จะไป เจ็ดสิบเจ็ด ล้านแล้ว ค่อนข้างสูง แล้วก็ในประเทศไทยเองเนี่ยตัวเลขที่พบเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเอง แล้วก็ยึดตามมาตรการนะคะ เรื่องของการป้องกัน สำหรับเรื่องโควิด สิบเก้า หลายๆอย่างแล้วก็ติดตามข่าวสารที่ได้รับการยืนยัน confirm มาแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ การรายงานยอดผู้ติดเชื้อออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มี fake news มาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน น้องๆนักเรียนนะคะที่ มี ที่อยู่หรือว่าที่เรียนใกล้ๆโซนที่เขาติดเชื้อก็ติดตามข่าวสารนะคะว่าเอ๊ะโรงเรียนหลายๆโรงเรียนเขาก็มี จดหมายออกมาเหมือนกันนะว่าก็จะหยุดในกรณีพิเศษกันก็ว่าไปนะคะนี่ก็เป็นสถานการณ์ทั่วโลกที่เรายังไม่ผ่านไปง่ายๆค่ะก็คงจะต้องอยู่กับเขาอีกนานพอสมควรนะคะตอนนี้ เราก็คงทำอะไรไม่ได้อะคุณผู้ฟังก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะป้องกันตัวเองอย่าให้ใครต้องมาช่วยเหลือเราเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องจัดการด้วยตัวเองนั่นเอง ส่วนเรื่องของ เทคโนโลยีเรื่องของข่าวสารในแวดวง ไอ ที จริงๆแล้วก็ พอมีอยู่บ้างคุณผู้ฟังถึงแม้ว่าช่วงปลายปีแบบนี้จริงๆแล้วเขาจะเป็นช่วงเวลาแห่งการรวบรวมที่สุดของปีนะคะในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ต้องบอกว่าปีนี้ ข่าวของโควิดค่อนข้างจะเป็นประเด็นใหญ่ก็อาจจะทำให้พื้นที่สื่อในสื่อด้าน ไอ ที เนี่ยอาจจะน้อยลงนะคะแต่ว่าก็ยังมีให้เราได้ติดตามกันอย่างเรื่องของการควบรวมบริษัทนะคะ National Telecom ที่ หลายๆคนแซวว่าสุดท้ายก็ได้แต่งกันแล้วนะถือว่าเป็นงานหลักงานหินของพ่อสื่อแม่สื่อนะคะเป็นมหากาพย์ในการควบรวมกิจการเลยทีเดียวก็ว่าได้ก็เห็นจากข่าวนะคะก็คร่าวๆคุณผู้ฟังก็เป็นการประกาศนะคะข่าวแผนการควบรวมทั้ง แคท แล้วก็ ที โอ ที รวมด้วยกันเป็นชื่อบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะคะชื่อย่อก็คือ เอ็น ที นั่นเองมีกำหนดจดทะเบียนบริษัทวันที่เจ็ดมกราคมปีหน้านะคะก็มีการจัดงาน เป็นข่าวเป็นคราวกันเยอะแยะมากมายนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจก็เดี๋ยวมาดูค่ะว่าหลังจากที่ควบรวมกันแล้วจะเป็นยังไงแล้วมันจะมี ความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมสื่อสารโทรคมนาคมในบ้านเรายังไงนะคะสำหรับการควบรวมของสองรัฐวิสาหกิจครั้งนี้ เป็นความพยายามดิฉันไม่แน่ใจว่าพยายามมาแล้วกี่ทศวรรษนะคุณผู้ฟังแต่ว่าอ่ะในที่สุดถ้ามีความคืบหน้าเราก็เอามารายงานนะคะแต่ คิดว่าเรื่องคงยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะใครจะเข้ามาบริหารแล้วจะมีการจัดการพวกของ สินทรัพย์ยังไงแล้วก็จะเป็นยังไงต่อไปนะคะรวมถึงการจะมีส่วนเข้ามาแข่งขันกับภาคเอกชนในแง่ของการลงทุนด้านการสื่อสารเทคโนโลยีตอนนี้เอกชนทั้งสามค่ายดิฉันพูดรวมๆนะก็ ลงทุนเรื่องของ ห้าจี กันไปมากน้อยต่างกันแล้วแต่ความพร้อมแต่ว่าเดินหน้ากันไปพอสมควร สองบริษัทที่กำลังจะรวมกันนี้นะคะถ้ารวมกันแล้วจะมีศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนหรือจะเป็นรัฐวิสาหกิจต่อไปหรือจะยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในข่าว ไอ ที บ้านเราวันนี้ส่วนข่าวอื่นๆนะคะก็ต้องบอกว่ามีอยู่บ้าง เป็นข่าวของการพบมัลแวร์ตัวใหม่ บนมือถือ Android เตือนกันมาเรื่อยๆพบกันอยู่เรื่อยๆนะคะรอบนี้ พบตัวโทรเจนนะคะที่ สามารถสอดแนมแล้วก็ขโมยข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันของ Android เนี่ย เขาพบอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามแอปเลยทีเดียวนะคะจากการรายงานของ Kaspersky เนี่ยเขาเชื่อว่าโทรเจนตัวนี้นะคะถูกพัฒนาโดยกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังมัลแวร์บนตัวของ Windows นะคะแล้วก็ จะเป็นในรูปแบบของการแฝงมากับอีเมลหรือว่าเว็บไซต์ที่เป็นอันตรายแล้วก็จะเปลี่ยนเส้นทางผู้ใช้ไปยังเว็บไซต์ที่มีการโปรโมทแอปที่ เป็นแอปมีความเสี่ยงนะคะก็จะเป็นช่องทางเป็น route ในการเข้าถึงเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ที่เขาบอกว่าเป็นภัยนะคะเหล่านี้ สิ่งที่พบก็คือทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบสามแอปเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะคะเขาจะเลียนแบบแอปดังๆอย่างเช่นแอปของ Google แอปของ WhatsApp นะคะหรือว่า Flash Update ถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยเราก็จะนึกว่าเป็นแอปที่น่าเชื่อถืออาจจะเป็นแอปของ Google แอปของ WhatsApp แบบนี้ แล้วพอเราไม่ได้ดูดีๆเราก็เผลอ ไปติดตั้งลงเครื่องนะคะทีนี้พอเผลอเนี่ยโอกาสที่จะโดนโจมตีสูงมาก ก็มันจะมีการสร้างเป็น หน้าล็อกอินปลอมให้เราใส่ข้อมูลแล้วเขาจะขโมยข้อมูลของเราจากช่องทางนี้นะคะก็ ยังไม่หมดไปง่ายๆคุณผู้ฟังเรื่องของตัว มัลแวร์นะคะที่พบบนอุปกรณ์สมาร์ทโฟนเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องเตือนกันอยู่ ว่าการจะดาวน์โหลดการจะโหลดแอปอะไรมาก็ตามนะคะโดยเฉพาะบน Android เนี่ยยังมีความเสี่ยงอยู่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของระบบ Security ที่เขามีการพัฒนาใน Android แต่ละเวอร์ชันมาแต่ว่า ท้ายที่สุดเนี่ยคุณผู้ฟังมันก็อยู่ที่การใช้งานของผู้ใช้แต่ละคนเองนะคะเพราะว่าแอปบน Android มีเยอะมาก มากจนบางทีเราก็งงๆเหมือนกันว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยที่ยังคงอยู่กับการใช้งานดิจิตอลอย่างต่อเนื่องแล้วก็คงจะอยู่กันอีกนานเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเอาแอปตัวไหนมาใช้ดาวน์โหลดตัวไหนก็เช็คให้ดีๆแล้วก็ที่สำคัญถ้าใช้ Android เนี่ยก็ยังยืนยันว่าอย่าโหลดมาจากแหล่งข้างนอกนะคะก็จะมีความเสี่ยงมากกว่า โหลดใน Google Play แล้วว่าเสี่ยงแล้วนะแต่ว่าโหลดข้างนอกมันก็จะเสี่ยงเพิ่มเข้าไปอีกคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็ตัดความเสี่ยงกันไปนะคะไปกันที่เรื่องของ พัฒนาการด้านของเทคโนโลยีและการนำมาประยุกต์ใช้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ฟังสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีข่าวนะคะน่าสนใจแต่ว่าดิฉันไม่ได้หยิบยกมาพูดขอเอามาพูดในวันนี้แล้วกันคือเป็น โปรเจกต์รถแท็กซี่ไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะของ Amazon เป็นโปรเจกต์ของสตาร์ทอัพในเครือของเขาที่ชื่อว่า Zoox Zoox เนี่ยนะคะเป็นบริษัทในเครือของ Amazon ค่ะเขาเพิ่งเปิดตัวเป็นรถแท็กซี่ขับเคลื่อนตัวเองอัตโนมัติเขาเรียกกันว่า Robo Taxi หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินข่าวอาจจะเคยเห็นนะคะเป็นโมเดลว่ารูปแบบของแท็กซี่ในอนาคตนั้นจะไม่มีคนขับจะเป็นระบบของการขับเคลื่อนอัตโนมัติ รถของ Zoox นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะลักษณะของรถของเขาจะเป็นเหลี่ยมๆคันไม่เล็กไม่ใหญ่นั่งได้สี่คนและที่สำคัญไม่มีคนขับนะคะก็เป็นการพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองที่ทาง Amazon เนี่ยเขาเพิ่งซื้อกิจการเข้ามาในช่วงของกลางปีที่ผ่านมานี่เองกลางปี สองพันยี่สิบ นะคะแล้วก็เปิดตัวรถไฟฟ้าที่วิ่งได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยการชาร์จไฟเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นสามารถวิ่งได้ทั้งคืนเลยก็ว่าได้นะคะตอนนี้ทดสอบการวิ่งอยู่แถวๆที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็เนวาดานะคะ ส่วน รูปแบบเนี่ยลองนึกภาพคุณผู้ฟังมันจะเหลี่ยมๆคล้ายๆกล่องทิชชู่แล้วก็มีล้อสี่ล้อนั่นแหละนะคะก็จะมีความยาวของตัวรถเนี่ยประมาณ สามจุดหกสาม เมตรแล้วก็มีแบตเตอรี่สองก้อนที่ให้พลังงานนะคะสามารถวิ่งได้สิบหกชั่วโมงก่อนการชาร์จครั้งต่อไปตัวรถไม่มีพวงมาลัยเป็นรถที่มีที่นั่งสองแถวหันหน้าเข้าหากันนะคะแล้วก็สามารถเล่นอ่าแล่นได้ด้วยความเร็ววิ่งเร็วด้วยความเร็วสูงสุดนะคะเจ็ดสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมง ระหว่างทางเนี่ยผู้โดยสารที่โดยสารรถเนี่ยนะคะสามารถที่จะชาร์จสมาร์ทโฟนแบบ wireless ได้แบบไร้สายได้หรือว่าอยากจะฟังเพลงก็สามารถฟังผ่านทางแผงควบคุมส่วนตัวที่สามารถตั้งค่านะคะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเพลงหรือว่า เครื่องปรับอากาศในรถก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็การทดสอบเนี่ยเขาทดสอบบนถนนที่มีรถวิ่งจริงๆด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เทคโนโลยีที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ที่สหรัฐอเมริกาที่เขาทำการทดสอบนะจริงๆจีนก่อนหน้านี้ก็มีการทดสอบเช่นเดียวกันนะคะเป็น Robo Taxi เนี่ยแหละก็ดูแล้วเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจแล้วก็ดูเหมือนจะมีอนาคตนะว่าอาจจะได้เห็นรถที่ไม่มีคนขับ สามารถวิ่งได้บนถนนจริงๆร่วมกับรถที่เป็นรถยนต์แบบธรรมดาทั่วไปที่ยังมีมนุษย์ขับอยู่นั่นเองนะคะอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ฟังเป็นเทคโนโลยีจากสตาร์ทอัพ จากประเทศสวีเดนนะคะเป็น เทคโนโลยีของตัวฉลากดิจิตอลฉลากที่ติดอยู่บน สินค้านะคะอย่างเช่นไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยคุณผู้ฟัง เราจะไปซื้อของสดเราจะไปซื้อเนื้อหมูนะคะมันก็จะมีฉลากแปะอยู่ว่า ผลิตนะคะแพ็ควันไหนให้กินก่อนวันไหนหรือว่าหมดอายุวันไหนนะคะก็จะมีข้อมูลของ Product ตัวนั้นแปะอยู่ตรงฉลากแต่บริษัทสตาร์ทอัพนี้เนี่ยเขาพัฒนาเป็นฉลากแบบดิจิตอลขึ้นมาฉลากแบบดิจิตอลที่ว่านี้ก็คือเป็นฉลากที่ผู้ซื้อสามารถตรวจสอบคุณภาพอาหารแบบเรียลไทม์ได้แล้วสามารถแจ้งเตือนผู้บริโภคได้ด้วยว่า อาหารนี้ใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะเป็นผลงานของบริษัทสตาร์ทอัพจากสวีเดนร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีจากแคนาดาค่ะเขาทำการพัฒนาเทคโนโลยีการติดฉลากที่สามารถตรวจสอบคุณภาพอาหารได้แบบเรียลไทม์อันนี้ก็จะไปช่วยเรื่องของการลดขยะนะคะแล้วก็แจ้งเตือนผู้บริโภคเมื่ออาหารเริ่มที่จะบูดหรือว่าเริ่มที่จะเสียแล้วนะคะเป็นการพัฒนาระบบของเขาขึ้นมาโดยเป็นการวัดนะคะสิ่งที่เรียกว่า วี โอ ซี หรือว่าสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายที่จะปล่อยออกมาเป็นก๊าซเมื่อเนื้อสัตว์กำลังย่อยสลายนั่นเองซึ่งฉลากเขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะที่จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของผู้บริโภคโดยจุดเด่นของเทคโนโลยีของตัวฉลากดิจิตอลเนี่ยคุณผู้ฟัง ผู้บริโภคจะสามารถเห็นสถานะที่แท้จริงของอาหารว่าตอนนี้ คุณภาพของอาหารเป็นยังไงสด ไม่สดกำลังจะเสียกำลังจะบูดหรือไม่อย่างไรและสามารถกินได้อยู่หรือเปล่านะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่เราเอาสมาร์ทโฟนไปสแกนที่ฉลากเขาก็จะแจ้งผลทันทีว่า คุณภาพอาหารนะคะเป็นยังไงมีความสดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ สามารถกินได้ภายในกี่วันหรือว่าอาหารแพ็คนี้กินไม่ได้แล้วเสียแล้วนะคะเขาก็จะแจ้งไว้เลยว่าเป็นยังไงนะคะก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยของอาหารแล้วก็ช่วยในการจัดการ manage อาหารได้นะจะได้ลดเรื่องของขยะนะคะที่ซื้อของมาแล้วไม่ไม่ทันได้กินซื้อของมาแล้วลืมอะไรแบบนี้นะคะมาดูอีกทีเอ๊ะไม่แน่ใจว่ากินได้อยู่หรือเปล่าก็ ต้องทิ้งไปเพื่อความชัวร์อะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เข้ามาตอบโจทย์กับ พฤติกรรมของ ผู้บริโภคยุคใหม่ก็ว่าได้นะคุณผู้ฟัง คือคนยุคใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะซื้อของผ่านทาง ตัวของซูเปอร์มาร์เก็ตซะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ใครๆก็มีสมาร์ทโฟนถือว่าเป็น เทคโนโลยีที่นำร่องมา ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับฉลากดิจิตอลนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาผลิตนะคะหมึกเปลี่ยนสีตามสถานะของอาหารล้ำเข้าไปอีกคุณผู้ฟังแล้วเขาจะสามารถส่งข้อมูลที่เกี่ยวกับความสดใหม่ของลูกค้านะคะนอกจากนี้ก็ยังเตรียมพัฒนาแอปพลิเคชันอื่นๆ เอาไปแปะกับอาหารประเภทอื่นนอกเหนือจากเนื้อสัตว์นะคะอาจจะเป็นเนื้อปลาผลิตภัณฑ์จากนมโปรตีนทางเลือกอื่นๆพวกนี้ก็จะมีการพัฒนาต่อไปถ้าพัฒนาได้เต็มที่เราอาจจะได้เห็นอีกหนึ่ง ความแปลกอีกหนึ่งประสบการณ์ของฉลากที่มันจะเปลี่ยนรูปเป็นดิจิตอลกันมากขึ้นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็น อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพัฒนาการของทางฝั่งต่างประเทศเขาส่วนในแถวแถวบ้านเราเนี่ยก็ อาจจะยังไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้มากนักนะคะเพราะว่าตอนนี้ ไทยเราเองถ้าจะดูจากสถานการณ์โดยภาพรวมคุณผู้ฟังก็จะเน้นอยู่ในเรื่องของการขยาย network ของ ห้าจี นะคะที่ ปีนี้อาจจะเริ่มต้นไปเน้นขยายในโซนของอุตสาหกรรมซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นต้องใช้มากกว่าส่วนปีหน้านะคะก็อาจจะเป็นในแง่มุมของภาคของ คอน sumer แบบเชิงพาณิชย์ทั่วไปนะคะก็จะสอดคล้องกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่จะเปิดตัวในปีหน้าจะมีการรองรับ ห้าจี เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ อ่า range ของราคานะคะ ก็จะมีหลายระดับมีหลายราคาให้เลือกตั้งแต่แบบกลางๆนะคะอาจจะเป็นหมื่นต้นๆไปจนถึงรุ่นเรือธงใดๆก็ตามเนี่ยเดี๋ยวคงติดตามกันต่อไปแล้ว ที่น่าติดตามมากกว่านั้นก็คือ เทคโนโลยีที่จะเข้ามาในยุคของ ห้าจี ที่จะมีบทบาทในการใช้ชีวิตของเราปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็สถานการณ์โควิดจะดีขึ้นไหมปลายปีนี้ เราเห็นข่าวของวัคซีนนะคะก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันไปเรื่อยๆคุณผู้ฟังปีนี้อาจจะทุลักทุเลไปหน่อยนะคะแต่เราก็ยังมีความหวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีจะกลับมามีความสดใสคึกคักทั้งด้านของเทคโนโลยีด้านเศรษฐกิจและด้านสุขภาพนะคะอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการมีสุขภาพที่ดีและการปราศจากโรคระบาดที่ทำให้ชีวิตของเราอยู่ยากพอสมควรแต่ถือว่าเราโชคดีที่วันนี้เราอยู่ในยุคของเทคโนโลยีเฟื่องฟูสามารถ support ได้หลายๆอย่างนะคะใครที่ต้องทำงานแบบ work from home ใครที่จะต้องกักตัวใครที่อยู่ในพื้นที่ที่จะต้องล็อกดาวน์ก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีในการช่วยให้ชีวิตของเราสามารถดำเนินต่อไปได้เพียงแค่เราเข้าใจรู้เท่าทันแล้วก็รู้จักที่จะใช้เทคโนโลยีชีวิตของคุณก็จะไม่ยากจนเกินไปนั่นเองนะคะวันนี้รายการเปิดโลกสื่อสารหมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีเทรนด์ของดิจิตอลต่างๆได้กับรายการเปิดโลกสื่อสารผ่านทาง YouTube นะคะที่ช่อง Telecomradio หรือว่าที่แอปพลิเคชัน SoundCloud Podbean หรือ Spotify ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค้นหาคำว่า Telecomradio ออกอากาศทุกๆวันจันทร์จนถึงวันพุธวันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใครดำเนินรายการโดยซาร่าพลอยสุวรรณ